มาวันนี้ป้ายาจะแกงผักหวานสู่ FC กิน แกงผักหวานใส่ไข่มดนี่จากไข่มด ไข่มดที่ไปสอยมาวันนั้นได้ประมาณนี้ ได้หลายอยู่เด้ หลายอยู่เด้เนี่ยถ้าซื้ออยู่ตลาดมันไม่นา ประมาณจักร้อยวะตะกล่องวันนั้นเขาไปดูจำนวนจักร้อยวะ
โอ้500-600มันละ
เนาะประมาณ500-600อ่ะ
จง
ถ้าเขาตักใส่ถุงอ่ะเอาใส่ไว้ตู้เย็นด้วย
อันนี้จงไว้จนครึ่งหนึ่งนะเนี่ย
แต่จงไว้ตั้งครึ่งหนึ่ง ถ้าเอาไปขายลองนั่งกรอกถุงดูแล้วนะจะได้ประมาณ500-600อ่ะก็เลยว่า สอยก็ยากเนาะ
คนข้างหลังสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะจะมาแกงผักหวานเนี่ยวันนั้นก็ไปซื้อแบบหวายก็ได้ผักหวานมานี่แหละ ผักหวานเขาก็อ่อนเด้ เนี่ย2 ถุง30 บาทต่อเขา <laughs> เอาแต่เขาทำนาแบบว่า ชวนเชิญให้เขาซื้อน่ะ คือแบบมองไปคือว่าอยากให้เขาซื้อก็เลย ต่อเขา เขาไม่ลดให้ก็จะเอาอยู่หรอกเพราะว่ามันเป็นผักหวาน อ่อนๆเขาเก็บยอดสั้นๆมา คนเขาก็ต้องตีแล้วเนาะทำท่าว่าโอ้เก็บมาหลายวันแล้วนี่ ใบมันร่วงไหมว่าดิ แต่เขาเก็บผักหวานหน่อยมาอ่อนๆดูมา ใส่ตู้เย็นไว้มันก็จะร่วงจักหน่อยก้านมันก็กินได้เนาะ ขนาดลูกมันยังกินเลยแต่ไม่เคยกินลูกใครเคยกินลูกผักหวานแกงเหมือน เห็นแต่เขาลงกันอยากคือกันแหละแต่ไม่เคยเห็นลูกมันจริงๆสักทีเห็นแต่ในโทรศัพท์ มาวะ มาดูใกล้ๆว่าเออตะกล้องนั่นน่ะ
เด็ดไปก่อน
ผักหวานนั่นน่ะ
นั่งสบายเลย
เออนั่งสบายเลยบอสจะเอามาให้เบิ่งเนี่ยซื้อมาเนี่ย
เด็ดไปก่อน
กองเนี่ยน่ะ 30 บาท2 ถุง ปกติมันก็ไม่ต้องเด็ดก็ได้หรอกเขาเก็บมาอ่อนกินดิ กินทั้งกลางนั่นฉัน <laughs> ปายากินทั้งกลางเด้อ กลางมันเคี่ยวแหลกมันก็กินได้ด้วยเนาะ ขนาดหน่วยเขายังกินเลยเมีย ด้วยอ่อนอ่อน อ่อนอ่อน ยอดเขาอ่อนระทวยเขา เอาหมดเลย ต้องเด็ดออกก่อน มาวะคนหน่อยช่วยเบิ่งว่าเออ นั่นหลายเด้นี่ กว่าจะเด็ดแล้ว หม้อจะเดือดก่อน
เด็ดช่วยยายเลย
เด็ดไม่เป็น
เด็ดไม่เป็นกินเป็นไหม
เป็น หนูซดน้ำบอกยาย
กินเป็นไหม นี่อันไหนอ่อนๆก็ยิบเอายิบเอาเลยไม่ต้องเด็ด ก็เก็บมาอ่อนๆแต่ยังว่ามันเป็นผักหวานก็ปลูกแล้วก็เก็บมา จากเขา ทำไมเขา ยอดเขาแทบจะเท่ากันเลยนั่นเป๊ะๆเลย อยากมาหลายวันแล้วไอ้ยอดผักหวานแกงใส่ไข่มดแดงนี่ก็ได้
คืนได้
หาไข่มดแดงก็จะได้ก็ ก็จะได้แต่ลัง มดมีชีวิต จ้ามดมีชีวิต
เดินได้ได้
มด ตายไม่เอามากินหรอกเด้อ
เกิดได้
ไหนล่ะมดเดินเลย
นู่น
มือ จับใส่ปากดู มันก็จะลวงลวงบึงเนาะ มาแช่หลายวันว่า
No no no
บางทีนี้ไม่ต้องเด็ดดอกนี่เนาะ FC ว่าไหม ไม่ต้องเด็ดก็ได้หรอกเด่นนะ อ่อนไหม อ่อนระทวยใช่
เลี้ยงข้าวในบ้านใช่ไหม
วันนี้เราจะกินข้าว
กระท่อมน้อย
กลางท้องนา ได้บรรยากาศเดี๋ยวพา
ข้าวกระท่อม
FC ไปนั่งท้องนาหน่อยเนี่ย
กระท่อมน้อยกอยใจ
พอฝนมาก็แล่น <laughs> เนาะ พอเวลาฝนมาก็วิ่งตะคุบตะคานเลยหนีฝนน่ะ
อุ้ยลูกบอลเดินได้
งัวน้อยแกจะเดินมาหาเราเด่น งัวน้อยอยากเข้ากล้องมั้ง ทำไมนะ ไปหาทำไม คนงามคนหล่อ
เออขึ้นหางข้าง
แอะมานี่มา มางัวน้อยมา กินผักหวานแกงผักหวานกัน
อัพแอร์อัพแอร์อัพแอร์
อับแออับแออีก บรรยากาศดีดีได้มีหอดเสียงอับแออับแอหน่อยก็ได้
อัพแอร์พอหนู ทำเสียงอัพแอร์ใส่แล้วเงียบกริบ
มันย่านเธอสิ เธอน่าจะเหมือนแอบแอ
วิธีแบบนี้แหละที่หนูชอบ
วิธีแบบไหน
วิธีอัพแอร์ทุกอย่าง แล้วพออัพแอร์เยอะๆพอมันอัพแอร์เยอะๆมันก็อัพแอร์เยอะๆ
เออเหรอ ใช่
แล้วมุดออกมาจากคอกได้ไง
อะไรมุดมาจากข้อง
วัว
ชื่ออะไร วัวน้อยกอยใจ
เขาตั้งชื่อว่ามีชัย
มีโชค
ชอบมีชัยเป็นคือ
มีชัย
มีชัย
นำโชคมีชัยเหรอ
มีโชคมีชัย
มีชัยแต่ก็มี อุ้ย คือครูมันจะไปชนลูก
ไม่ชนหรอกเป็นเพื่อนกัน
มันกันแต่มองหน้ากัน
เอาเพื่อนกันมองหน้ากันไม่ได้ เหรอ
แต่แม่ไม่สนใจลูกเลย
อันนี้ทิ้งไปจ้ะ
หกมด
อู้ อ่อนแท้ๆ
รวย
จิ้มน้ำพริกเนาะ คุณนะ มันสิโขสมกันบ่ล่ะหมดแดงก็ไอ้ผักหวาน <laughs> ผักหวานคือว่าหลายหลาย โอ้ย เมื่อยขา ดู นั่งห้อยขาได้ไหม ได้เนาะเอาที่สบายใจเลยเนาะ นั่งห้อยขาก็ได้ดอกปวดขาขึ้น ไข่มดแดงก็หลายเติบ เราจะมาดูหน้าตาของไข่มดแดง จักเด้อจักแต่ละบ้านเขาแกงกันยังไงไม่รู้นะ แต่สำหรับโคราชเขาก็จะใส่พริกตะไคร้ ปกติก็ไม่ใส่ตะไคร้หรอกอยู่บ้านแม่เคยแกงให้กินแต่น้อย ก็ไม่ใส่ตะไคร้หรอกดิ ไม่อยู่นี่แหละทำไมใส่ตะไคร้ก็ไม่รู้ แต่แกงก็ใส่แค่พริกอย่างเดียว บางทีก็ไม่ใส่เลย เพราะว่าผักหวานมันมีความแซ่บของมันอยู่ในตัวเนาะ มีรสชาติแบบกลมกล่อมอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย มันก็จะแซ่บโดยธรรมชาติของเขาเองจ้า งามนั่งเหยียดขาเองปวดขา ขอโทษขออภัยด้วยจ้า เพราะว่านั่งนานแล้ว เวลาลุกไม่ได้
เล่น
นะ ยายเอาจริงนะนี่ยายรีบ
มีชัยเล่น
มีชายเล่นอ๋อคุยกับวัว คิดว่าคุยกับยาย ยายไม่เล่นได้ยายเอาจริง
มีชัยเล่นมีชัยเล่นเสามีชัยเล่นเชือกด้วย
ตอนเนี้ย มีเธอช่วยหน่อยได้ไหม ช่
ไม่ยอมช่วยยายเลย
วยเด็ดผักหวานหน่อยได้ไหม
ก็บอกอยู่ว่าเด็ดไม่เป็นแหม
ทำไมเด็ดไม่เป็นเนี่ย
สอนเด็ดหน่อย
หยิบมา จึ๊บอันไหนไม่มี ยอดก็เด็ดเอาก้านมันนี่ก้านมันอ่อนๆใส่ไปด้วยกันให้หมด เห็นไหม เด็ดก็ได้นี่มันอ่อนไม่ต้องเด็ดก็ได้
อันนี้อ่อนไหมยาย
อ่อน ทำไมถือไว้งั้น
ถือว่าได้กิน
<laughs> ถือไว้งั้นแหละ อย่าไปเล่นสิ ใครก็เคยเล่นกัน
ตากพัดลม
เอาไปผักหวานไปตากพัดลมวะซ่าน พี่น้องเอ้ยเอาผักหวานไปตากพัดลม
ตากพัดลมก็เหี่ยวสิจ๊ะ
ใส่ผักหวานหลอน เนาะ เด็ดผักหวานแล้วก็นี่ก็มาตำเครื่องเครื่องก็มีตะไคร้พริก แล้วก็กระเทียมหน่อยหนึ่ง ตำเครื่อง ใส่หม้อ หม้อก็น้ำเดือดเลย ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแกงผักหวาน
แซ่บอยู่แล้ว
แซ่บอยู่แล้วมันผักหวานมันเป็นของที่แบบแซ่บในตัวมาเจอกับไข่มดแดงอีกโอ้ สุดยอดเลย สุดยอดมะพร้าวเลย <laughs> ขึ้นไปกินบนยอดมะพร้าวแหละ นี่ พริกกระเทียมตะไคร้โขลกเข้าไปจ้า ตำจ้าพอบุบๆแหลกๆก็ว่ากันไปเนาะ แกงแบบสมัยโบราณเฮาพ่อแต่แม่แกงให้กินก็ยังเห็นแล้ว เล็กหน่อยนี่หัวชนกันเลยอร่อยแท้ แต่เจ้าของแกงจะอร่อยบุบุ
ดึงหูออกไปหยอกหน้า
ฝีมือไม่มี
แต่มีฝีมือ
ฝีมือไม่มี แต่มีฝีมือใช่ไหม
ใช่
เราก็จะไม่ต้องเอาแหลกหลายเนาะมันก็จะพอแบบให้พริกแตก
เดี๋ยว
ให้ตะไคร้แตกๆพอได้กลิ่นหอม
มีชัยเข้าไปในโคกยังไงมีไม้หรอ
มีชัยคืออะไรจ๊ะ
ว่า
วัว มีชัยอุ้ย
มีชัยเข้าไปในคอก
คุยก็งัวแล้ว คนน้อยก็ได้ โอเค ประมาณนี้แหละ จ้ะ เราจะไม่เอาแหลกหลายมันจะบ่แซ่บ เราก็จะใส่หม้อแล้ว
เอ้ ย
เพราะว่าหม้อเฮาเดือดแล้วสักพักหนึ่งแล้ว น้ำก็สิแห้งแล้วจ้า ใส่พริกจ้า
ใช้น้ำ
ใส่พริกลงไปจ้า ปวดไปกระแซบ ผักหวานจ้า เบิ่งผักหวาน เด็ดแล้วได้กระมังหนึ่งพอดีเลย ไข่หมด ไข่หมดกระไรเติม
ไข่มดแดงจ้ะไม่ใช่ไข่มด
ระวังไข่หมดก็เนี่ยอันไหนใส่ก่อนเฮ้ยผักหวานบ่
ก่อน
เนาะ
เดี๋ยวเพิ่งปรุงก่อน
ปรุงกับบ่ น้ำปลาใส่ไป ใส่ไปจ้าใส่ไป
ใส่เพื่อให้มีประโยชน์
ใส่เพื่อให้ ขุ่นและนัว ผงชู
รส
กำลัง ผงชูรสใส่ไปจ้ะ
ยังไงกันมันคือแก้ว
ชุบ ใส่หลายใส่หลาย
เขียนน้อยใส่เป็นสีดำ
ใส่น้อยไม่แซ่บเลย ใส่น้อยแซ่บคือเก่า
ปลาร้า
ปลาร้าจ้ะ ปลาร้าเอาแต่น้ำเนาะ เอามาแต่น้ำเลย
แล้วแต่น้ำไม่ต้องเอาก่อน
ตอนเอาแต่น้ำไม่ต้องเอาตอนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะม
เพราะว่าเดี๋ยวมันีจะมีก้าง
สก้าง ชอบหลายก็ใส่หลาย
ใครชอบ
ไม่ชอบก็ใส่พอประมาณ
คอมเมนต์
พอเป็นยะเว้ยเกือบรุดมือ เกือบรุดมือกระโดดกรุบ
กระโดดเข้า
โอเค รอสักครู่5 นาที ผ่านไป
ผ่านไป
ไว้เหมือนโกหก
ไวเหมือนโตหกจ้า มันแดงเฮาไข่ ตักใส่ปากจะโบกใช่ป่ะ <laughs> ตักใส่ปากจะโบกใช่ป่ะ เก็บบักเก็บ
ผักหวาน
หวานของคู่กันอาหารบ้านเรา ตักน้ำออกก่อนเด้อตู้หมดยังวิ่งตุ๊ดตุ๊ดอยู่ น้ำออกก่อน ใส่เครื่องใส่อะไรลงไปแล้วน้ำ ยังไม่เหลือพริกยังไม่
แล้วเรากินข้าวที่บ้านใช่ไหม
จ้า
เย้ อยู่นี่มันเว
รอแป๊บนึง
นี่เวนหัวกัน
ไก่แล้วไก่แล้ว ไก่แล้วไอขึ้นแล้ว ร้อนแท้ๆพี่น้องเอ้ยฝนตกวันหนึ่งก็ได้
ขออนุญาตเอาขาลงนะ
วันหลังมาฝนไม่ตกก็เอาอีกแล้วอากาศตายตกก็บ่พอจะได้จับอึ่ง
ร้อน
เหมือนไฟมันระงับแท้ ขอใหม่ได้บ่ โอ้ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวชิมก่อนเด้อน้ำแกง ชิมน้ำแกงก่อนนะจ้า
ด้วยจ้า
เดือดแล้วจ้า
กินด้วยจ้าด้วยจ้า
โอเค เอาอันนี้หน่อยหัวไปอยู่ในป่าคนนั้นเขาบอก ใส่หัวไปอยู่ในป่าคนว่า ใส่ผักหวานจ้า จุบเข้าให้ บึบเข้าให้ โอ้สองบึบครึ่งหม้อพี่น้องเอ้ย กะละมังครึ่งหม้อจริงๆเดินหม้อใหญ่ทำเด้อนี่ไม่ใช่หม้อน้อย เรียกว่าจะเอาหม้อน้อยมาบ้าไม่พอดอกดิน มันจะยุบอีกบ่ ยุบปานนั้นบ่ยุบมันก็ไม่ได้ยุบหลายปานนั้นหรอก คุณนายอย่าบังจ้ะ
อืมเข้าในจอเลย
หอม หอมไหม พี่น้อง FC หอมบ่ โอเค
อ๋อจริงเหรอ
ที่นี่รอให้เดือดรอให้ผักหวานออกแล้วก็ชิงง้อยไข่มดแดง แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เสร็จสิ้นจ้ะ
เสร็จสิ้นจ้ะ เสร็จสิ้น
เป็นอันเสร็จสิ้น
อย่าไปตรงพัดลมสิลูก สักหน่อยดูนะ ใส่ผงนัวไม่ค่อยจะถึง เดี๋ยวแต่คนมากเนาะคนไหนไม่ชอบใส่ก็หาอะไรที่มัน เป็นนั่นผงนัวก็ได้จ้า
หนูรู้ว่าตาจะปิดแล้วนะ
ผงนัวก็คือผงชูรสจ้า
ตาปิด
เรียบร้อย
ตาปิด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 
ปิดฝาสักครู่ เมื่อไรจะได้ใส่ไข่มดแดงเหรอมดแดงฉันฟื้นเลยแม่เป้งก็ฟื้นนะ ดูไหม แม่เป้งเตรียมบินน่ะเนี่ย ดูนะ แม่เป้งไม่ได้ตายเลยน่ะ เตรียมบินเด้อ มก
มันไปหายไปไหน
เอา มันก็อยู่ในหม้อนี่แหละนะโอ้มันก็อยู่ในถ้วยนี่แหละ
บินไปเลย
เดือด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 แล้วจ้าอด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 แล้ว
อยู่ในถ้วย
โอ้ยหอมไหมเอากล้องมาใกล้ๆไหมหอมไหมหอมไหม หอมไหม
มันฉุย
ว้า ว้า
ว้าว
ว้า หอมชุย
เฮ้ย
ชิมอีกก่อน ไปชิมมามุนหอ
สดเหมือนน้ำเลย
สุดยอด เราบอกไม่ได้แซ่บแซ่บ ที่ใส่ไข่หมดแล้วเด้อบัดนี้โอ้ยแซ่บแซ่บอีหลีเด้อเด้อบ่ได้ว่าเล่นเด้อไม่ได้ย่องเจ้าของเด้อ
แซ่บแต่ไข่มดแดง
แซ่บแซ่บอีหลีเหรอ
ใส่
แซ่บอย่าบอกใคร เอาไข่ใส่เลยเนาะ ไข่ใส่เลย ไข่ใส่เลย
ไข่ใส่โลด
โอ้ ไข่มดแดง เนื้อเน้นๆ จ้า
เน้น
เนื้อเน้นๆ นี่อาหารบ้านเฮา
เนื้อเนื้อเน้นๆ แต่ไม่เน้นก็เนื้อเนื้อ
ไม่ใช่ว่ามันนั่นเด้
เสียดาย
มันค่อนข้างหายากอยู่เด้
เสียดายดิ
เสียดายอะไร ก็จะกินอยู่จะเสียดายอะไรจ้าเธอ
ฉันขี้เกียจไปตามหาอีกจ้า เอาคนก่อนไหมจ้า
คนหน่อยก็โอ้ย ประโยชน์ดีแท้เด่น ประโยชน์เรื่องพูด <laughs> ประโยชน์เรื่องพูดไม่ต้องบอก ถอยทำไมจ้า เอาจานให้หน่อยจ้า เอามีดออก เอาจานให้ยายหน่อยก็
ยายทำอร่อยไหม
อร่อย
โป้เดียวนั่นนะ
สองโป้
โอ้ สองโป้เลย นั่งดีๆ ลูก
นั่งดีๆ สวัสดียัง
สวัสดี
สวัสดีจ้า
เปิดฝายังไงให้ใบติดฝา
โอ้ หมดกัด เอ้า มันยังฟื้นอยู่บ่หมดนี่เฮ้ย เสร็จแล้วจ้า อันนี้ก็มา ตักใส่ถ้วย ให้ FC เบิ่งความแซ่บของแกงผักหวานจ้ะ นี่เด้อ แกเอ้ย ชิมแล้วแซ่บแซ่บอร่อย มีของหัวป่าเด้นี่
ป่าจริงๆ ข้างหลังเป็นป่าเลย
ข้างหลังเป็นป่า บรรยากาศ
ไก่ป่าร้องระงมเลย
ไก่ป่าร้องระงม คมครึก ไนท์กินมดแดงไหมลูก
No.
ทำไมล่ะ ฝีมือยายออกจะแซ่บเวอร์
แต่ไม่เวอร์ก็ไม่ต้องแซ่บนะ
ไม่เวอร์มันแซ่บ
มดเท่านั้นเลยเพื่อน
เอาน้ำมาด้วยนะจ๊ะ
เอามาทำไมอ่ะ
น้ำ หมายถึงน้ำ
น้ำมาทำไมอ่ะ
น้ำแกง
เสร็จแล้วจ้า พร้อมรับประทาน
รับประทานที่บ้าน
โอเค จะประมาณนี้จ้ะ โอ้ย ร้อน เถิบแม่หนู เธอน่ะถบแม่จ้ะ นี่จ้ะ ของแซ่บของครอบครัว ชิมก่อน ไม่ต้องใส่แล้ว อร่อยมาก หวาน
โป้งโป้ง
นี่เนาะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงจ้ะ
โอ้
อาหาร
แซ่บ
เลิศรส
ยกสองโป้ง
อาหารบนท้องฟ้า ยกโป้เลยอย่างนี้เลย
อาหารชั้นสูง
นี่ เอา ยายให้ซดน้ำ
อาหารชั้นสูงแล้วเนี่ย
ลองดู ยังไง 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 สุดยอด <laughs> สุดยอดจ้ะ <coughs> ว่าแล้ว แหม ของมันอร่อย ถ้าอร่อยมันต้องสำลักใช่ไหมล่ะนายเนาะ ของมันอร่อย เห็นไหม
งง งง
น้ำออกหวานๆ แซ่บเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวจะพาหลานไปกินข้าวเนาะ เดี๋ยวหาตักคงตักข้าวกิน ไม่อยากกินอ่าง FC เดี๋ยว FC จะอยากด้วย ใครเข้ามาดูก็มา กินด้วยกัน แซ่บๆ นำกันจ้ะ ก็แกงไข่มดแดง ก็จะกินเล่น
กินเล่นดีกว่าเหรอ
กินเล่นดีกว่า ลองดิ
กินก้านไปด้วยแหละ
ไม่กินเล่นจริงๆ อ่ะ อร่อยอ่ะ
โป่งเล็กแท้
ยายกินแต่ไข่มด
เคียวไม่ต้องชวนก็ต้องชิมแล้วล่ะ <laughs> แซ่บ
แซ่บแต่ไก่ไปอยู่บนหลังคา
มาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ป้ายาก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละ ก็ฝาก FC ที่เขามาดู ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือไทยหรือลาว หรือต่างประเทศก็ดี ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อจ้า ช่วยเหลือช่องน้อยๆ เด้อ ฝากให้ติดตามอันไหนที่แบบทำแบบไม่ถูกหรือพูดจาไม่เพราะอะไรก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ป้ายาขอปิดคลิปแค่นี้เนาะ ขอให้ FC ทุกคนที่เข้ามาดู สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าไข้ เฮงๆ ปังๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามาดูกันเนาะ ให้กำลังใจกันไปอีกนานๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้ป้ายาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดู บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะ จ้า ไก่ขัน ไก่ขันเรียก เรียกตื่น
ว่าช้าเอกเอกเอก